สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้ผมจะมีเกมมาเล่นนะครับกับคนคนหนึ่งคือเรียกได้ว่ารู้จักตัวตนผมได้ดีมาตลอดระยะเวลาเกือบ6 ปีแล้วนะครับผมเขาจะ รู้ว่าคำพูดที่ติดปากของผมเนี่ยคือคำว่าอะไรแล้วผมก็จะรู้ว่าคำพูดที่ติดปากของเขาเนี่ยคือคำว่าอะไร นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมกึ่งๆคำต้องห้ามแต่ก็ไม่ใช่คำต้องห้ามคือผมจะอธิบายกติกาอันนี้นะก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยครับตอนนี้เขาอยู่บ้านเขานะทุกคนกติกาคือแบบนี้ครับสองคนครับมีผมกับขนมรูนะครับผมมาต้องทายว่าขนมรูอ่ะเขาจะพูดคำว่าอะไร โดยที่เขาต้องทายว่าผมจะพูดคำว่าอะไรทั้งคู่จะต้องเดาแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดคำว่าอะไรแล้วก็ห้ามพูดคำนั้นออกมานึกออกไหมอย่างเช่นสมมุติว่าผมทายนะว่าเขาเป็นคำว่าเขาก็ต้องห้ามพูดคำคำนั้นออกมาโดยที่ถ้าเกิดว่าหนมรูหลุดพูดคำว่าเขาออกมาเนี่ยจะโดนปรับ500 บาทต่อคำช่วงนี้หาตังค์ ไม่มีตังค์ทำบ้านทุกคนดูบ้านผมดิดูดิไม่เสร็จเลยช่วงนี้ผมต้องหาตังค์ทำบ้านก่อนนะครับโดยการที่เราจะเล่นเกมนี้กันผมไม่เสียแน่นอนเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องทายคำผมว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเขาเราอธิบายกติกาให้เขาฟังแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมประมาณนี้กันเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไปหาเขาก่อนผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ยไม่ได้จบคลิปไอ้บ้านี่ครับบ้านหนุ่มรูกำลังทำอยู่ฮะ เดี๋ยวลงไปหาเขาดีกว่ามีคนอยู่ปะ
ฮะ
มีคนอยู่ปะ
มี
จริงเหรอ
ทำไมอะ
ป๊าบ
เหรอ
กินข้าวกันไหม
ไป ต้องซื้อน้ำให้ช่าง
ไปขึ้นมา ขึ้นมา สวัสดีครับ
ครับเอา งูไหลอ่ะโอ้โหฝุ่นเยอะมาก
ก็เยอะสิ ผมมีเกมให้คุณเล่น
เป็นไรครับ
เกมทายใจและเสียเงิน
ฮะ
ผมไม่มีตังค์ทำบ้านอ่ะผมหาเงิน <laughs> หา อาชีพเสริม
แกนี่เป็นคนที่แบบเป็นมิตรมากเลยนะมิจฉาชีพอะ
ได้ <laughs> ผมจะอธิบายกติกาให้คุณฟังก่อน
อะไรวะอยู่ดีๆมาถึงก็มาเล่นเกมเตรียมก็ไม่เตรียม
แต่ว่าต้องมีทายคำก่อนทายคำที่อยู่ในใจก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องพิมพ์คำที่อยู่ในใจไว้ในมือถือก่อนแล้วกล้องผมไปถ่ายก่อนคุณต้องทายว่าผมอ่ะจะพูดคำว่าอะไรผมก็ต้องทายว่าคุณจะพูดคำว่าอะไร
อืม เดี๋ยวเธออธิบายไปกับกล้องแล้วเดี๋ยวเธออธิบายกับเขาอีกรอบแล้วกัน
สมมติเดาคำว่าปาจะพูดของปาแต่ปาจะพูดว่าเนี่ยปาอย่างงู้นปาอย่างงี้เนี่ยปาโดนไป1,000แล้วเนี่ยปาหิวข้าวอ่ะละ1,500เฮ้ยปาว่าไปกินนู่นดีกว่า2,000อะไรเงี้ยคำละ500ปากละ500
เขาต้องจ่ายเงินจริงเหรอ
ใจจริง ใจจริง
อะไรอ่ะ
ใจจริงๆ
ทำไมอยู่ดีเขาต้องเสียเงินด้วย ทำไมอยู่ดีเขาต้องเล่นเกมนี้ด้วย
มาเขียนคำที่อยู่ในใจดีกว่าทุกคนวันนี้ผมหันหน้าหนีอยู่นะ
อืม
เห็นยังเอ้ยคำว่าเลยนะ มาคุณพร้อมเริ่มเกมยังห้ามแบบอุ๊ยถูกแล้วอย่างนี้ไม่นะปล่อยนี้เลยนะ นับในใจเอานะ5 4 3 2 1เริ่มเกม ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ได้
ไม่คิดจะเล่าเรื่องอะไรบ้างเหรอ
เราไปกินอะไรอ่ะ
<laughs> ร้านแถวๆนี้แหละอยู่ใกล้ๆเธอไม่เมื่อยเหรอ
เขาเล่นไม่เป็นอ่ะมันสนุกไหมเนี่ยเออพาเขาไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่
ทำไมคำเขามันยากจัง
เออทำหลังคาเพิ่มดีไหมนะ คุณต้องนับด้วยคุณชอบกินอะไร
ผักขมอบชีส
ได้ บ้านใหม่เป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ
คุณอย่ากลัวดิกลัวเสียตังค์เหรอไม่ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมห้ามเอาคำง่ายนะพูดง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ขำอะไรวะ อะไรอ่ะคำอะไรอ่ะ มันโดนแล้วเหรอ
เขาก็ไม่รู้จะเล่นยังไงดีอะคำเขามันยาก
<laughs>
โอ๊ยปวดหัวแล้วอะ
ถึงแล้วครับ ร้านอาหาร นับก่อน มีเมนูในใจยัง
อืม
มีแล้วเหรออะไรคือการมาส่องสวยเนี่ย
เขาทำผมสีใหม่สวยไหม
สวยดี เจอปลาครั้งแรกอะเจอที่ไหนครับ
เจอที่ตึกกาลีน่า
ไกลหน้าคือตึกอะไร
ตึกแถวแถวนั้นอะรัชดา
เจอครั้งแรกคิดอะไรครับ
ไม่คิด
ใจร้ายวะไม่แบบเฮ้ยไอคนนี้มันหล่อจังเลยวะอะไรเงี้ยไม่เหรอ
ไม่เห็นครั้งแรกคือ ผมมันตรงจังวะ แม่งแล้วมันตัดทรงหน้าไอแบบกะลาครอบอะทำไมผมมันตรงจังวะ แค่นั้น
แค่เนี้ยเหรอ
แค่นั้นจริงๆเจอครั้งแรกผมตรงมากมานั่งด้วยกันนี่มา มีพิรุธอะ
ลองพูดให้เป็นตัวเองอ่ะพูดให้เป็นตัวเองแบบลองถามผมอ่ะถามผมมา
First time you see me เนี่ย you think how you think about me first time อะ
เอ้ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เก่งอังกฤษ
这是你
ภาษาจีนเหรอ
เออ
โอ้โห
见到我你怎么觉得怎么
โอ้ย对不起
เฮ้ย
I don't understand what you say
ต่อว่าเจอตอนนั้นมันไหม
ถามนักเลง
มันไหมอะตอนนั้นมันรุนไงมันยังไง
ไม่ได้เป็นไงปกติดีเจอครั้งแรกเจอที่ห้องแอร์ทุกคนผมไม่ได้โม้เจอหนุ่มรูครั้งแรกเปิดประตูเข้าไปอ่ะเหมือนในหนังไอ้นี่เลยเหมือนในหนังแบบซีรีส์เกาหลีเลยที่เปิดมาแล้วแบบมีลมพัดอะทุกคนแบบ
มันยังไงมันยังไง
อย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยเปิดมาปุ๊บคืออะไรกลิ่นน้ำหอมโคเอตีหน้ากูปักเข้ามา น้ำทำไมคุณฉีดน้ำหอมแรงขนาดนั้น
ไม่แกไม่เคยได้กินหอมๆอ่ะ
รู้เลยว่ามันนอก
แหมตอนนี้ล่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนี้ก็เป็นบ้าฉีดน้ำหอมเหมือนกันแหละ
ใช่กูโดนไปบ้างอย่างวะเนี่ย นับอยู่ปะ นับอยู่ปะ
นะ
เออนับอยู่แต่ว่าผมได้ค่าหลังคาแล้วแล้วก็นอนจริงอะ
อะไรวะ ทุกคนดูดีอยู่ดีก็แบบ อะไรอะเลี้ยงข้าวไหมได้ไหม
สรรพนามมาให้มันมีด้วยเอออย่าง
เลี้ยงข้าวกูหน่อยได้ไหม
<laughs>
ฮะมึงเลี้ยงข้าวกูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมเลี้ยง ผมเลี้ยงเพราะมันรู้แล้วแหละไม่เล่นแล้วทุกคนสรุปยอดเลยเดี๋ยวผมจะเสียไปมากกว่านี้ เดี๋ยวขาดทุน
กูหิวแล้วตอนเนี้ยกูหิวแล้ว
เดี๋ยวขาดทุน
ตอนนี้กูหิวแล้ว
เดี๋ยวขาดทุน
ตอนแรกกูว่าจะสั่ง กุ้งกระเทียมแต่เดี๋ยวมึงกินไม่ได้ไงกูเลยไม่สั่งแล้ว เออไอสั่งอะไรที่กินด้วยกันได้เพราะกูเข้าใจมึง กูรู้แล้วมึงพูด มึงจะใช้คำว่าอะไร ใช่ป่ะ
ไม่เหมาะกับแกเลยอ่ะมันหยาบคายไป ไม่ชอบเดี๋ยวแม่เธอมาดูคลิปนี้นะหาว่าแบบเธอพูดคำหยาบไม่ดีพูดเพราะๆ
เว้ย
สรุปยอดเถอะได้ปะงั้นเฉลยเลยก่อนปิดคลิปแบบผมปิดคลิปแล้วผมไม่ไหวแล้วคนผมเราจะแพ้ถ้าเกิดว่าคุณทายถูกเนี่ยคุณจะได้เพิ่มอีก1,000คุณทายผิดอะโละหนี้ทั้งหมด หยอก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 ทายถูกเพิ่มอีก1,000
เขา
ไม่รู้ว่า ทำไมรู้ว่า
จูก็รู้ว่าชงให้เล่นอันนั้นอยู่ได้ชงมาให้พูดสรรพนามอะเนาะ เดาออกเดาง่ายจะตาย
แต่ไงเธอก็โดนไปแล้ว7คำ 3,500 3,500
เธอก็โดน เธอต้องไปย้อนดูคลิปของเธอก็โดนเยอะเหมือนกัน
ไม่งั้นผมจ่ายตังค์ไม่ได้นะผมจ่ายผมคิดทำคุณไม่แฟร์เงี้ยหักล้างนะหักล้างนะผมคิดว่าของคุณน่ะน่าจะเป็นคำว่านะ
ใช่
<laughs> โกงวะเนี่ย
ไม่โกง
คำว่าอะไร
คำว่าได้
<laughs>
มีอยู่อันนึงมันพูดว่าได้ได้ได้ <laughs> ไปย้อนดูเออได้อะไรเงี้ย
ได้ครับ <laughs> จริงเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมนับอยู่ 3,500
อ๋อต้องหักลบกับที่เธอพูดได้ด้วย
ก็เดี๋ยวค่อยไปให้หลังไมค์คุณไม่นับไง
ปล้นเขาเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่มีตังค์ทำหลังคาแล้ว
ขัดสนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ บ้านก็ยังไม่เสร็จ 3,500
เดี๋ยวรอดูนะยอดได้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 แกเดี๋ยวรู้ เล่นกับใครไม่เล่น
ทุกคนจบคลิปแค่นี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่องขนมรูด้วยนะครับผมวันนี้ ทุกอย่างเกมจบแค่นี้ณตอนนี้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 